เป็นครั้งที่สองที่จะมาไลฟ์นะฮะ ก็ ไม่มีอะไรมากก็มาพูดคุยกันกับ แฟนคลับเมืองทองด้วยกันนะครับ ว่าเออ ช่วงนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างหลังจากปิดลีกนะครับ หลังจากปิดลีกแล้ว ก็ปิดมาได้ สอง สองอาทิตย์ละ สองสามอาทิตย์ละ ก็ตอนนี้นักเตะก็คงอยู่ระหว่างพักผ่อนนะครับ แต่ก็มีความเคลื่อนไหวหลายอย่างนะครับ เรื่องการเปลี่ยนแปลงโค้ชอย่างที่เคยคุยกันไปที่ว่า คือหลังจากที่คุยกันไปก็ สโมสรก็มีการเปิดตัว โค้ชอ้นอย่างเป็นทางการทางเพจสโมสรนะครับ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ เป็นน้ำจิ้มนิดหน่อย <laughs> โค้ชอ้นก็มาพูดถึงการ ที่จะสร้างทีมเมืองทองนะฮะ เราก็คงต้องพอจะรู้ทิศทางกันแล้วนะครับ ว่า ทีมเมืองทองต่อไปเนี่ยจะเป็นทีมแบบ ดาวรุ่งเยอะหน่อยนะฮะ มีดาวรุ่งเยอะหน่อยที่จะจะเป็นตัวขับเคลื่อนหลักของ ทีมในฤดูกาลต่อไปนี้นะครับ ก็ตัวหลักๆก็อย่างที่เคยเห็นเห็นกันนะครับ ก็คงเป็น คณะ โอ๊ตสรวิทย์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ บุรเชษฐ์ ก็บุรเชษฐ์นี่ก็ต้องลุ้นให้น้องแบบหายเจ็บ นะครับ จะได้เป็นตัวหลักอย่างเต็มที่สักทีนะครับ ทรงวุฒิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็หลายๆคน ส่วน วันนี้ฮะ ก็มีข่าวถึง ปรเมศฟ้องปรเมศอาจวิไลนะครับ ก็ <coughs> เป็นไปตามที่ มีกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วเป็นเวลานานอยู่พอสมควรนะครับ ว่า ฤดูกาลต่อไปเนี่ย ฟ้องคงจะไม่ได้เล่นอยู่กับทีมนะครับ เพราะว่าน้องต้องไปหาความท้าทายใหม่นะฮะ ในต่างแดน แล้วก็ล่าสุดก็เลย ค่อนข้างชัดเจนขึ้น ก็คือฟ้องจะไป J League สอง นะครับ เจ ทู ไปอ่ายืมตัวไปเล่นกับทีม จูบิโลอิวาตะนะครับ ซึ่งเป็นทีมพันธมิตรของเมืองทองอีกทีมหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็เคยได้ยินกันนะครับ ว่าตอนที่มีข่าวว่าเออเท่เจริญศักดิ์จะไปจูบิโลเท่จีจูบิโลอะไรมาแต่สุดท้ายเท่ยังไม่ทันได้ไปนะครับ อ่าฮะก็เป็นฟ้อง นะครับ ที่ตอนนี้คาดว่า อีกไม่นานก็คงจะ official แล้วนะครับ <laughs> ส่วนคนอื่นๆก็อย่างคณะนี่ก็น่าจะได้ไปฝึกซ้อมได้ได้ได้ไปซ้อมกับทีม อุราวะหรือว่าอะไรก็ต้องคอยติดตามดูดูอีกทีนะครับ ตามที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าปีหน้าน้องน่าจะอยู่เป็นแกนหลักของเมืองทองนะครับสำหรับคณะนะครับ เอ่อ ส่วนผู้รักษาประตูเนี่ย แน่นอนว่ากรกฎจะกลับมานะฮะเพราะว่าหมดสัญญายืมตัวกับระยอง เอฟ ซี นะครับ แล้วตอนนี้ ก็ฟังจากผู้บริหารตั้งแต่ปลายฤดูกาลก่อนแล้วนะครับ ที่ก็บอกว่าสำหรับผู้รักษาประตูเนี่ยก็จะเป็นกรกฎที่กลับมา แต่ว่าข้อมูลที่เพิ่มเติมมาอันนี้ก็อาจจะมาจากทางฝั่งนักข่าวของสยามสปอร์ตอะไรเงี้ยจากต้องซุยอะไรอย่างเงี้ยที่พูดที่บอกว่าผู้รักษาประตูเนี่ยคงจะมีผู้รักษาประตูต่างชาติด้วยที่ทางสโมสรเราหมายมั่นปั้นมือว่าเออคงจะต้องเอามาช่วยนะครับ เพราะว่าเพื่อรักษาความคงเส้นคงวานะครับ เพราะว่าก็มีข่าวว่าโค้ชอ้น <laughs> จะไปทาบทามตองกวินกลับมาอีกแต่ตองเขาคงไม่กลับมาแล้วครับ ตอนนี้เขาคือเขาเลิกไปปีหนึ่งแล้ว แล้วเขาก็ทำอะคาเดมี่ของเขาทุกอย่างมันก็รันไปนะครับ ก็ก็คงแบบจะไม่กลับมาแล้ว ก็ก็ต้องหาตัวนักที่ว่าจะเป็นโกจากต่างชาติมาก็ต้องให้ได้ความมั่นใจพอสมควรนะฮะ เพราะว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่าเอ่อผู้รักษาประตูเนี่ยจะทำให้เกิดความมั่นใจของทั้งแผงหลังเลยนะครับเอ่อพอมีผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้ก็แผงหลังเราก็จะมั่นใจได้ และยิ่งถ้าอาลีซิโซโก้กลับมายืนได้นี่ก็ตั้งแต่เลกแรกก็จะช่วยให้หลังเมืองทองมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ ก็เสียดายเหมือนกันนะครับที่ว่าโอ้โหตอนนัดชิง เอฟ เอ คัพเราไม่มีซิโซโก้นะฮะ ส่วนกองหลังคนอื่นๆเนี่ย ทุกคนต่างชาตินะครับ ตอนนี้ <laughs> ยังไม่มีความชัดเจนนะครับ ต้อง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 น่าจะต้องรอภายในสัปดาห์นี้นะครับ ว่าเอออาจจะมีการเจรจา หรือว่าไม่ไม่เจรจาแต่ว่าหลายๆคนก็ยังไม่เห็นสัญญาณนะครับ ว่าจะยังไงต่อนะฮะก็มีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ นะฮะแต่คิดว่าทางเมืองทองคงต้องมองหากองหลังที่จะเป็นหลักได้สักคน ถ้าซิโซโก้ยังไม่หายดีในช่วงเลกแรกเนี่ย คงต้องมีนะครับ เพราะว่าไม่งั้นนี่อาจจะลำบากหน่อยนะฮะเลกแรกก็อาจจะไม่ค่อยดีนัก ก็ต้องรอดูนะครับ ว่าอาจจะให้สิทธิ์โค้ชอ้นในการตัดสินใจก็ได้นะฮะก็โค้ชอ้นก็หลังจากเปิดตัวโค้ชอ้นก็มีเปิดตัวทีมงานเข้ามานะฮะเป็นทีมงานที่จะร่วมมือกันหลายคนก็เป็นหน้าเดิมๆของเรานะครับ แต่ก็มีโค้ชที่มากับโค้ชอ้นด้วย อย่างเช่นโค้ชธีรทัศน์โพเรือนดีนะครับ คนนี้มามาด้วยกันกับโค้ชอ้นนะครับ ก็ช่วยงานกันมา แล้วก็มีโค้ชฟิตเนสนะครับ จริงๆก็เป็นคนคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว เคยทำให้เราเคยอยู่กับเมืองทองมาก่อน แล้วตอนหลังก็ไปอยู่ที่ท่าเรือนะฮะ ราฟาเอลมอนเตโรนะครับอืมอันนี้อาจจะเคยอ่าหลายๆคนก็อาจจะได้ดูทางเพจสโมสรกันไปแล้วนะครับ ก็ แฟนคลับหลายคนก็ชื่นแช่ชื่นชอบนะครับโค้ชคนนี้ก็พอดูเอาจริงเอาจังดีนะครับโค้ชฟิตเนสคนนี้ อือฮึ ส่วนทีมงานคนอื่นๆก็เป็นทีมงานที่เรารู้จักกันดีนะครับอย่าง โค้ชอุทัยบุญเหมาะก็ยังคงอยู่กับทีมอยู่กับ ทีมสตาฟนี้นะครับ โค้ชเจตเจษฎาจิตสวัสดิ์นะครับ อ่า โค้ช ดานโยเซียก้านะฮะก็ยังอยู่นะครับยังอยู่เหมือนเดิมแล้วก็มีโค้ช ผู้รักษาประตูอย่าง โค้ชตาลวิษณุศักดิ์แก้วเรืองนะครับ แล้วก็ คุณหมอหมอวินนะครับวินวัฒน์คงสุขนี่นะครับ ก็ เป็นทีมงาน ที่จะ อยู่กับทีมเมืองทองในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้นะครับ ก็เปิดตัวกันไปแล้วนะฮะ
พ่อรู้มาจากไหนเนี่ย
<laughs> น้องนารานะครับเขาอยากจะเข้ามาคุยด้วย <laughs> แต่ไม่ยอมเข้ามาโอ้วันนี้นี่นะครับ วงการฟุตบอลไทยมีหลายเรื่องเลยโห คึกคัก ไม่รู้ว่า จะดีไม่ดีนะ อืม อันนี้มีประเด็นเรื่องที่ว่าทาง สโมสรในไทยลีกนะครับ จะแยกลีกออกมาบริหารจริงๆก็มีข่าวมาเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็เคยเป็นสิ่งที่ มีการตั้งธงกันไว้ตั้งแต่ช่วงที่เลือกตั้ง มาดามแป้งเข้ามานะครับ แต่ว่าอาจจะ ยืดยืดเยื้อออกมาแต่ตอนนี้เขา มีการประชุมกันแล้วก็บอกว่า ฤดูกาลที่จะถึงเนี้ยสองพันยี่สิบห้าทับยี่สิบหกเนี่ย จะเริ่มต้น เรื่องการแยกไทยลีกออกมาบริหารจัดการเองเลยจากสมาคมฟุตบอลนะครับ แล้วก็มีการโหวตกันด้วย ซึ่งผลการโหวตเนี่ย ก็ มติส่วนเสียงส่วนใหญ่นะครับเสียงส่วนใหญ่ สิบเอ็ด ทีมจาก สิบหก ทีมก็เห็นควรให้แยกนะครับ ก็มีสองทีมที่ ไม่เห็นด้วยทีม มีหนึ่งทีมที่ไม่ได้มาประชุมนะครับและอีกสองทีม งดออกเสียง อย่าเดากันว่า เมืองทองเราออกเสียงยังไงครับ เมืองทองงดออกเสียงนะครับ เมืองทองของเรางดออกเสียงร่วมแล้วก็มีแบงคอกอีกทีมหนึ่งที่งดออกเสียงนะครับ อือฮึ <coughs> ก็ต้องคอยดูกัน คือนอกจากที่จะ มีการตัดสินใจเรื่องแยกลีกแล้วเนี่ย ทางสมาคมก็เลยมีการ ประกาศถึง เรื่องลิขสิทธิ์ ปีนี้ด้วย คือ ตอนนี้มีการคัดเลือก คัดเลือกอผู้ ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนออกมาสามรายนะครับ ก็อย่างที่เรารู้จักกันนะครับ คือ บริษัท อันนี้ของ True ก็คือเป็นชื่อบริษัท Bright Now นะครับ อันนี้เป็น True Vision Now นะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิม และส่วนส่วนที่เข้ามานี่ อันนี้อันนี้ค่อนข้าง คือคืออันนี้ก็ ถ้าใครติดตามพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาก็เข้ามานะฮะ ก็คือของทางฝั่ง แจ๊สกับ เอ ไอ เอส นะครับ เป็นบริษัท Mimotech ร่วมกับ Jasmine International นะครับ อันนี้เป็นคู่แข่งที่น่าสนใจนะฮะ และอีก อีกบริษัทหนึ่งอ่า อันนี้ก็ทำ ผลงานในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาใน มีการถ่ายทอด ในบางส่วนนะครับ ที่มีการซื้อลิขสิทธิ์อ่า บอลช้อปปี้คัพหรืออะไรพวกเนี้ยเข้ามาให้เราได้ดูนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ บี จี Sport นะครับ ทางสมาคมบอกว่า ตอนนี้จะเปิดรับราคาประมูลลิขสิทธิ์นะครับ ก็ให้ยื่นข้อเสนอเข้ามาจนถึง วันพุธที่สี่เนี่ย ก็อีกไม่กี่วันนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะได้รู้กันนะฮะ อืม ฮะ นอกจากนี้ก็มีข่าวสโมสรที่จะไปเล่นช้อปปี้คัพฤดูกาลหน้านะครับ ครับ ก็แน่นอนยืนยืนหนึ่งก็คือบุรีรัมย์นะครับ เพราะว่าเขาก็เป็นแชมป์ช้อปปี้คัพปีนี้ด้วย แล้วก็เป็นแชมป์ไทยลีก ฤดูกาลที่ผ่านมา ส่วนทีมที่จะได้ไปอีกสองทีมก็มี บี จี ปทุมนะครับ แล้วก็ True Bangkok นะครับ อือฮึ ก็ต้องคอยติดตามกันนะครับ ก็ ตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าข่าวสารของทีมเมืองทองอาจจะ ยัง เงียบไปนิดนึงนะฮะ เงียบไปนิดนึง หลังจากที่มีเปิดตัวโค้ชไปแล้ว ก็ หลายคนก็คงอยู่ในช่วงการเจรจานะครับ ก็เลยต้อง ใช้เวลาสักนิด แล้วก็ ในช่วงที่เจรจาก็คือสโมสรก็คงไม่อยากให้มีอะไรที่แบบออกมาก่อนนะฮะ นอกจากอะไรที่มัน คืบหน้าไปเยอะแล้ว อันนั้นอาจจะ มีข่าวออกมาได้นะฮะ ก็ <laughs> วันก่อนผมก็ มีโอกาสได้ไป เป็นลำพูนพลัดถิ่นมาด้วยนะ <laughs> ไปดูไปดูลำพูนชิงรีโว่คัพกับบุรีรัมย์นะครับ ก็ ลงคลิปไปแล้วนะครับ ไปดู ดูดูคลิปได้ <laughs> บรรยากาศก็อย่างที่ ทุกคนคงทราบกันดีนะฮะ กับบุรีรัมย์เขาก็คว้าแชมป์ไปเป็นแชมป์ที่สี่นะครับสำหรับ ฤดูกาลที่ ฤดูกาลนี้นะครับ ก็เขาก็ปิดจบไป เหมาทุกแชมป์ในประเทศไทย <laughs> แต่ก็บรรยากาศก็ เออเอ้ยกองเชียร์ลำพูนเชียร์สนุกสนานครับ แต่ว่าฝนตกตลอดเลย ฝนตก ฝนตกแบบ อือหือ มัน มัน มันไม่หยุด แต่มันก็จะพรำพำพำพำไปเรื่อยๆเนี่ย โอ้โห นะน้ำก็เลยจะเยอะหน่อย ซึ่งทำให้ รู้สึกว่าแบบนี้ทำให้ลำพูนมีโอกาสนะครับ แต่ว่าดันลำพูนก็ดันโดน ใบแดงตั้งแต่ต้นเกมนะฮะทำให้ เหลือแค่สิบคนตั้งแต่นาทีที่สี่นะฮะ แต่ก็สู้ได้ดีครับ สู้จนครบเก้าสิบนาทีจนช่วงต่อเวลาเนี่ย มาเสียจุดโทษ ส่วนจุดโทษจะเป็นยังไงเนี่ยก็แล้วแต่มุมมองนะครับ จะ เคลียร์ไม่เคลียร์อะไรนี่ฮะ ก็ว่ากันไปนะครับ ก็เสียจุดโทษแล้วหลังจากนั้นก็เลยเสียอีกลูกหนึ่งคือโมเมนตัมมันเสียไปหมดแล้ว <laughs> แล้วก็มี มีดราม่ากันนะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็คงต้องมาลุ้นกันต่อในฤดูกาล ที่จะมาถึงนะครับว่า นักเตะที่จะเข้ามาใหม่ของเราจะมีใครมาเพิ่มเติมอีกบ้าง แล้วก็ เราจะเริ่มซ้อมกันเมื่อไหร่ นะฮะตอนนี้หลายทีมก็เหมือนเตรียมที่จะ pre-season กันละ ฟิตจัดอย่างชลบุรีนี่โอ้โหเขาเสริมกันเป็นว่าเล่นเลย เสริมปั๊บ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 มา ขึ้นมา ขึ้นมาไทยลีกอีกรอบหนึ่งนี่คือเขาก็คงแบบไม่อยากตกไปแล้วครับ ก็ เสริมแบบ กระหน่ำเสริมเลยแล้ว จะบอกว่าอย่างนั้นก็ได้ และตอนนี้ก็ท่าเรือเห็นว่า โค้ชกาม่าไปอยู่กับท่าเรือละ หลังจากจบ นัดชิงรีโว่คัพนะครับ ก็คง ได้ยินมาว่าเขาจะเรียกซ้อมเร็วๆนี้ต้นเดือนนี้แหละครับ <laughs> ซ้อม pre-season เออ ก็ถือว่าเตรียมเร่งเตรียมทีมกันดี เดี๋ยวเรา ของสโมสรเราเดี๋ยวรอดูนะครับว่า โค้ชอ้นจะเรียกเมื่อไหร่นะฮะ <coughs> ก็ วันนี้ก็ ยังไม่ค่อยมีข่าวอะไรมาก <laughs> แต่อยากเข้ามาคุยนะครับ ก็เลยก็เดี๋ยว คงต้อง แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเยอะๆจะมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ ครับ สวัสดีครับ อย่าลืม ฝากกดติดตาม ช่องไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งนะครับ จะได้ มีอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ในฐานะแฟนบอลด้วยกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้ตำรวจเป็นบ้าเลยอะแกอยู่ไหนวะ